สวัสดีครับท่านผู้ชมผมณัฐพงษ์หอมจิตจาก Viteetai Variety เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่สวนพอเพียงแบบเพียงพอนะครับที่บ้านหนองคูตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อสาวิตรีโพบุญนะคะ เป็นพนักงานผู้ประสานงานตำบลน้ำเขียวนะคะ พื้นที่สวนพอเพียงแบบเพียงพอนะคะ คือเป็นพื้นที่ที่ ที่ได้ร่วม ทำเกษตร ตามแนวของในหลวงรัชกาลที่เก้าเริ่มแรกนี้เราจะทำ แค่ เล็กๆนะคะสามไร่ก่อน
สามไร่ในข้างหน้าติดถนนนี้
เราจะค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ข้างหน้าด้านหน้านี่จะจะเลือกปลูกกล้วยทุกประเภทนะคะ
อืมปลูกกล้วย
มาที่แรกนี่ถากถางทุกอย่างด้วยมือทั้งสองคน
มามาใหม่ๆนี่คือเป็นพื้นที่โล่งรก
ค่ะคือคือไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะแบบพื้นที่จะแข็งมาก เวลาดินแข็งหมายความว่าก่อนที่จะเอาจอบขุดปลูกกล้วยนี่เขาจะต้อง
แข็งนะ อืม อืม
รดน้ำ ประมาณสักครึ่งวันไว้ก่อนแล้วค่อยถึงจะมา
อ่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าบ่มน้ำ
ใช่ใช่ใช่ค่ะถึงตอนนั้นพูดถึงพูดถึงว่าความพยายามเขาในการเริ่มต้นต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงนะคะตอนแรกที่เขาคิดจะทำเนี่ยก็มองว่าคุณยายเจ้าของที่เนี่ยมองเห็นว่าเขาขยันก็เลยอยากเสนอแนะว่าให้เขาลองเช่าที่ทำเกษตรลุงหลวงเชื้อสายของคนรัตนะจะเป็นพูดลาวกันเนาะ
เพื่อให้เพราะดินดินแถวนี้มันจะเป็นดินทราย อืม ลาวลาว
แต่โอนเป็นคนเดียวที่เป็นเขมร
อ๋อเขมรมาอยู่ลาว
แต่ นะคะแล้วลาวก็จะมองแปลกๆว่าทำไมเขาขยันเพราะเขาตื่นตีสองทุกวันแล้วก็มาทำคุณยายวลีเลยเลยให้ยินดีให้เช่าที่ซึ่งซึ่งเราสองคนก็มาช่วยกันถากถางค่ะเริ่มมาจากตั้งแต่ปลูกกล้วยนะคะเพาะยูคานะคะเพาะ
อืม อ่า พอเห็นความขยันของน้องโอนเนาะ
ดอกดาวเรืองนะคะโอนเขาจะเรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วที่บ้านพักนะก็จะเช่าบ้านพักอยู่ที่บ้านน้ำเขียวนะคะก็จะเลี้ยง
อืม
เลี้ยงหมูป่า
อืม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบ ผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะคือจะทดลองมาทีละอย่าง
คือของแถวแถวรัตนบุรีเขาทำนี่ตาโอนไม่ทำ
ใช่
ทำทำแบบใหม่
ทำแบบใหม่
ทำจนลาวแถวนี้งงว่าเอาเขมรคนนี้ทำไมมันขยันแท้
งงว่าทำไม คนนี้มาจากไหนเด็กของแกน่ะเขาไปทำงานข้างนอกกันหมด ไปอยู่กรุงเทพไปอะไรแล้วก็ไม่
อืม ที่แกก็ทิ้งอยู่
ที่มันก็รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แกก็เลยมองว่าคนที่น่าจะทำประโยชน์กับที่ได้คือโอน
อ่า อืม
เพราะโอนเป็นคนขยันคือดูมาสักพักหนึ่งว่าเห็นทำมันนี่นี่มันจะมีเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะ
ใช่
ช่วงที่ในหลวงรเก้าสวรรคตใหม่ๆเขาจะมีต้นดาวเรืองที่จะต้องสั่งเยอะแยะโอนก็หัดเพาะต้นดาวเรืองด้วยตัวเองนะคะ
อืม อ๋อยุคยุคนั้นเลยยุคดาวเรืองเขาเรียกว่ายุคดาวเรือง
ยุคนั้นเลยค่ะแล้วก็มีอบตสั่งไป
เต็มบ้านเต็มเมือง
แปดพันกว่าต้นการสื่อสารของเราคือการโพสต์ลงบนโซเชียลค่ะ
เออคนรุ่นใหม่เนาะก็ถือว่าใช้โซเชียลเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็จะเห็นแต่จริงๆคือเราทำแล้วเราโพสต์คือถ้าโพสต์ของจริงคือไม่ได้โพสต์สร้างภาพเพราะนั้นสิ่งที่เราทำทุกทุกวันที่เขาเห็นเขาก็จะเห็นว่า
อืมอืม อัปเดตให้เขาเห็น
ค่ะค่ะเขาก็จะเห็นว่าเราตั้งใจจริงเขาก็เลยอยากสนับสนุนก็สั่งดาวคือโอนนี่ถ้าพูดถึงว่าเขาจะเป็นคนที่ช่างสังเกตหนึ่ง
อยากอุดหนุน
ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอแล้วก็เขาจะเป็นคนขยันถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเขาจะทำจริง
อืม
คือสังเกตเขามาตั้งแต่คบกันมานะคะว่าเขาจะคือถ้าเขามุ่งมั่นทำอะไรเนี่ยเขาจะบุกไป
อืม อืม
ทางนั้นเลยคือให้ได้สำเร็จเลยเพราะนั้นเขาก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากความเป็นช่างของเขาแต่ก่อนเขาเป็นช่างคอมพิวเตอร์นะคะ
อืม อ๋อ
เขาเป็นช่างคอมพิวเตอร์ช่างก่อสร้างเขาก็เคยทำมาเคยไป ทำงานอยู่เมืองนอกมาเขาจะเก็บเกี่ยวเรื่องความความอ่า
ประสบการณ์ ความอึดเขาจะ
ที่ที่ที่พลิกชีวิตเขาจริงๆคือเวลามอดไปพื้นที่เขาจะตามไปดูพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงทุกครั้งทุกครั้ง
อืม อืม
ชาวบ้านทำหรือเปล่า
อืม
ความสงสัยในใจเขาเกิดขึ้นชาวบ้านทำจริงได้ไหมเศรษฐกิจพอเพียงมันจะทำได้จริงไหมและถ้าเราเป็นคนไม่มีที่นี่เราจะทำได้จริงไหม
อืม อืม
ที่ในหลวงรอเก้าสอนว่าศาสตร์คนจนเนี่ยเริ่มยังไง
อืม
เขาจะสงสัยมาตลอดแล้วก็ทดลองแบบที่บอกว่าทั้งเลี้ยงหมู
อืม ไม่มีอะไรเลย
ใช่
จะเริ่มต้นเนี่ยมันจะสำเร็จไหมอ่าพูดง่ายๆอืม
ใช่ค่ะไม่มีอะไรเลยไม่เคยไม่เคยมีที่แม้แต่ ไร่เดียวแต่คุณยายวลีนี้ให้เช่าแล้วขยาย การเช่าขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่ที่ที่ทำมาเรื่อยๆลองผิดลองถูกมาเรื่อยจนมาจับทางเรื่องกล้าไม้ป่าได้
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าคุณโอนได้ไปเรียนรู้จากท่านผอ.อดุลดีอ้อม
อืม
ซึ่งซึ่งท่านก็ชอบเรื่องพวกนี้นะคะท่านตั้งป่าไว้ยี่สิบไร่ ป่าของท่านจะเป็นไม้ใหญ่ๆเติบโตแล้วมันก็จะมีเม็ดไม้ต่างๆอยู่ในสวนป่าของท่าน แล้วก็ท่านก็สอนโอนว่าเม็ดไม้นี่มันมีค่านะน่าจะหัดเพาะดู โอนก็เลยให้ความสนใจแล้วทดลองเพาะนะคะทดลองเพาะมาทีละอย่างก็เลยกลายมาเป็น สิ่งที่เอามาทำเป็นอาชีพได้จนปัจจุบันนี้ ต้องบอกว่ารายได้หลักของของของการ ทำสวนพอเพียงก็คือมาจากการเพาะกล้าไม้ป่า
ครับ
ค่ะ
ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับเราอาจจะเป็นแค่บางส่วนนะที่ได้คุยกับคุณโอนกับน้องมอดเนาะถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่จากความเชื่อมั่นศรัทธากับองค์พ่อหลวงเราเนาะพื้นที่ไม่มีเป็นของตัวเองต้นทุนไม่มีอะไรสักบาท
ปัจจุบัน
แต่สามารถจะพลิกแผ่นดินตรงนี้แล้วก็ทำด้วยศรัทธาแล้วก็ใช้แรงกายทำเกษตรแบบพอเพียงวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสผ่านมาตรงนี้นะครับที่บ้านหนองคูนี่ครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูสวนตรงนี้จะอุดมสมบูรณ์ที่เป็นรายได้หลักเลยตอนนี้ก็คือกล้าไม้ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับวันนี้พอมาถึงน้องบอกผมว่าเมื่อวานขายกล้าไม้ไปได้ แปดหมื่น ครับท่านผู้ชมคนเรานะครับเมื่อมีความหวังความเชื่อศรัทธาแล้วลงมือทำแล้ววันหนึ่งจะเป็นของเราจากลาท่านผู้ชมไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ